การพัฒนาปรับปรุงธรรมทั้งหมดให้เกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ได้โอกาส จากการ รวบรวมรักษา ธรรมทั้งหมดที่ไหลเวียน อยู่ในทุกท่อทานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร จากการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลม ปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ทำให้เกิด การพัฒนาปรับปรุง แผนผังสำเร็จ เวลาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดเป็นการสร้าง ชาวศิวิไล สร้างยุคชาวศิวิไลบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นการสร้างลักษณะมหาบุรุษ สร้างที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ จากวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ ที่กิเลสตั้งแผนผังสำเร็จกทมคอ ที่บังคับให้เกิดแก่เจ็บตาย ที่เป็น แผนผังสำเร็จเวลา ของกิเลสที่ใช้ท่อทานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นเส้นทางไหลเวียนของกิเลส ทำให้ อยู่ในสภาวะผิดปกติ ไปจากทานศีลสมาธิ หลอกลวงให้ ท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้ ยึดมั่นถือมั่น ไม่ปล่อยวาง จากกิเลส ให้ละจากการรับรู้ การทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ท่านนำให้เรา ได้ ทำหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริงของเรา ที่ เป็นการรวบรวมรักษา บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่มาจาก ธรรมทั้งหมด ที่อยู่ในทุกท่อทานธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นการทำหน้าที่งานอาชีพ ที่สมบูรณ์ ที่เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา ของบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเป็นตัวตนที่แท้จริง ของนิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่กิเลสปิดบัง ไม่ให้ รับรู้ ถึงธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่มีฤทธิ์มีเดชมีอานุภาพมากกว่า ธรรมกิเลส ปิดบังเพื่อให้ ยึดมั่นถือมั่น ไม่ปล่อยวาง ในแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ทำให้ คุ้นอยู่กับ ความเป็นไป ของชีวิต ที่ท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้ ถูกกิเลสหลอกลวง ให้เป็นทาสรับใช้กิเลส ตั้งแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทำให้นิพพานธรรมบารมี30ทัศนี้ รับรู้ ถึง แผนผังสำเร็จเวลาบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ทำให้ ทุกท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้ เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานไหลเวียน บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้ปกติสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น โดย ให้นิพพานธรรมบารมี30ทัศนี้ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ที่ยิ้มแย้มแจ่มใส ปีติเบิกบานกว้างขวางไม่อึดอัดไม่คับแคบ รวบรวมรักษา เฉพาะ ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อตั้งแผนผังสำเร็จเวลาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรใหม่ๆไม่ซ้ำ ทำให้ได้ผลรวมของการขยายนิพพานธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้พื้นที่ ของนิพพานธรรมกิเลสนิพพานธรรมอัพยากตาธรรมา ที่เดิมเป็นพื้นที่ของนิพพานธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รับรู้ได้ถึง กิเลสที่มี มากขึ้น ค้นพบกิเลส ที่ตั้งแผนผังสำเร็จเวลาที่ละเอียดของกิเลส ค้นพบ เพื่อพัฒนาปรับปรุงเป็นบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรใหม่ๆ จาก ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่กิเลสเปลี่ยน ไปเป็น ส่วนของธรรมกิเลส การขยายนิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น รับรู้ได้ถึง ธรรมกิเลส ในส่วนละเอียดในทุกระดับ อยู่ในขั้นตอนของการถูกพัฒนาปรับปรุง เกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรใหม่ๆ เกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ได้ อยู่ตลอดเวลา ครูบาอาจารย์ของเรา นำให้เรา รับรู้ ถึงความก้าวหน้า ของการรวบรวมรักษาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร จากโอกาส ที่มีธรรมกิเลสมากขึ้น ให้เข้าสู่วงจรของการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลม ปฐมเริ่มแรกทำบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรอย่างสมบูรณ์ โดยให้ทุกท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้ ศรัทธาเลื่อมใสพึ่งพาอาศัยระลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ตั้งแผนผังสำเร็จ เวลาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เพื่อการ สร้างที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร อย่างปลอดภัยไม่ประมาทในธรรมทั้งหมด อาจหารร่าเริงในธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทำหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริงของเรา ในการสร้างที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร รับรู้ ถึงการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกทำบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ของบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่สร้างเลี้ยงรักษา ควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยงประคับประคอง ให้นิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นนิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรใหญ่ จากธรรมทั้งหมดทุกธรรมทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เป็นไปอย่างสะดวกราบรื่นง่ายดาย รวดเร็วครบถ้วนสมบูรณ์ ตลอดที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร